วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกโสรดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะเอาออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ จับพาดข้ามสี่เส้นมา นี่ค่ะ พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้ามาในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นะคะ ในแบบนี้นะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะสอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ สีละแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะเราก็จับมาค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะเอาสีม่วงไว้ด้านล่างนะสีทองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นทั้งสองสีให้เสมอกันแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สอดนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราจะทำเส้นสีม่วงก่อนนะคะ จับนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดสองเส้นมา เนี่ยค่ะ นะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ ต่อมาเราจะทำเส้นสีทองนะคะ เส้นสีทองนะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ นะคะ สอดเสร็จแล้วแบบนี้นะ ต่อมาค่ะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับทั้งสองเส้นนะคะสอดบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้ค่ะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ทำเส้นสีทองก่อนนะคะ นะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านนี้ค่ะ พลิกมา นี่ค่ะ เป็นเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ ทำเส้นสีนี้เลยนะคะพับมาด้านนี้นะ ดึงมาแบบนี้แล้วก็บิดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ดึงมา เราก็จะได้กลีบแบบนี้ ทำทีละคู่ก็ได้ค่ะหรือว่าเราจะทำสีใดสีหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นนะคะพับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นะ ทั้งสองเส้นนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็ทำเส้นสีทองนะ พับมาด้านหลัง ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะนี่ค่ะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านหลังบิดเป็นกลวยแบบนี้ ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนเมื่อกี้เลยสอดลงไป นี่ค่ะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เราจะวนไปด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ นะคะ เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกโสรดานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ